ไม่เป็นไร ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ ไม่เป็นไร เธอแม้ทุกอย่างที่ฝันไว้ ด้วยกันไม่เป็นเหมือนในฝันฉันเข้าใจ คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมและเราเคยรักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพว่าเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
ทุกสิ่งไม่เคยเลือนลางเหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เพราะความทรงจำของเธอยังอยู่เสมอไม่เคยจาง เวลาไม่อาจจะลบ อะไรก็ไม่อาจจะกลบเสียงของหัวใจที่ยังคงบรรเลงมันจะเป็นดังเพลงที่ไม่มีวันจบ
ภาพของเธอ จะไม่ปล่อยให้หายไป แต่เสียงของเธอจะยังคงดังในหัวใจแม้พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปคำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา โอ้
คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมเลยเราแค่รักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำ ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันความทรงจำจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ เธอในใจ ฉันจะจำแค่ภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันหวังเธอจะจำเอาไว้แม้เวลาสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครับ
โอ้โห
โอ้โหพี่มานี่เสียงกรี๊ดดังกว่า LYKN อีกครับผม
โอ้ย
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับผม
พี่ยังตื่นเต้นอีกเหรอครับผมโหขึ้น
เพราะ
Impact มามีคอนเสิร์ตตัวเองที่ Impact
ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นบ้านพี่แล้วจริงหรือเปล่า
ใช่ครับก็นี่คือนอนอยู่ตรงนี้เลยครับ ก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็มาเล่นได้เลย
นี่ไง
ก็สวัสดีครับผมเจฟซาเตอร์นะครับ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
คนดูข้างหน้าบอกก็นิดนึง
<laughs> ก็มีบ้างอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ
โอ้ต้องบอกเลยว่าที่เราแบบต้องขอเชิญพี่เจฟมาเลยเนี่ยเพราะว่าจริงๆพวกเราเนี่ยชื่นชอบเพลงพี่เจฟมากมากมากๆมากๆมาแสนนานแล้วครับผม
ก็ ครับผมแสนนาน
จริงๆตั้งแต่
คุณยุคไหนครับเนี่ยคุณเกิดยุคไหนครับ
ปลายๆเนี้ยแหละฮะ
ไปเนี่ย
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบโหยิ่งกับผมเองผมอยากพัฒนาการร้องเพลงมากเลยผมอยากรู้สึกว่าต้องอยู่กับบรรยากาศที่ส่งเสริม
ครับ
เลยรู้สึกว่าพี่เจฟนี่แหละฮะคือผู้ที่ถูกเลือกผมตกเก้าอี้หันมาอย่างนี้ปึ๊บ I choose you อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เลยครับ
ครับผม
เป็นเกียรติมากเลยครับผม ก็จริงๆได้มาร้องเพลงกับน้องๆนี่คือแบบรู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติเหมือนกันเพราะว่าติดตามน้องๆมาตั้งแต่เป็น werewolf นะฮะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่คำนี้ผมเป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นหมาป่าที่โตขึ้นแล้ว
อ๋อ
ใช่ เป็นเอ้าขำอะไรวะยังไม่เล่นมุกอะไรเลย
ชอบไงผมชอบพี่มาก
ไม่ ใช่เพราะว่าเราชอบมากจริงเพราะว่าเราชอบเพลงพี่เจฟมาก
ใช่
คือตอนอาบน้ำก็ฟังขับรถก็ฟังนั่งขี้อยู่ก็ฟังครับผม
อ๋ออันหลังเนี่ย อาจจะยังนะ อาจจะยังไม่ต้องพูดนะ
โอเค โอ้
โถส้วมยังมีตัวกรองทำไมวิลเลียมไม่มีวะ
ได้ยินเสียงในหัวเลยแหม ช่วงเกส
จริงคอนเสิร์ตนี้เราพูดเรื่องขี้กันได้เลยใช่ไหม
อ่ะละไว้ก่อนดีกว่าครับพี่เจช่วงนี้น้องผมแพ้เสียงในหัวแบบหนักมาก
ครับผม อ๋อคือ
เมื่อวานก็
อะไรก็พูดเลย
เรียบร้อยแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเกิดอะไรขึ้นครับ
เล็กๆน้อยๆครับผม
อ๋อ
พูดจาตัวเงินตัวทองออกไปเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรครับผมคนกันเองทั้งนั้นนะฮะ ครับ สวัสดีไลยูด้วยนะครับผม
พี่ตุ้ยอย่ายอมใช่ไหมครับผมไหนขอลองกับพี่ตุ้ยหน่อยได้ไหมครับขออนุญาตครับพี่เจฟ
คือถ้าสมมติว่าคอน LYKN นะประกาศว่าเฮ้ยพี่เจฟมาเนี่ยอาจจะได้สัก6-7 รอบเลยนะ Impact
ใช่
ก็คือมาดูพี่เจฟไม่ดูแลแค่แล้วทีนี้
คนอยากดูเยอะเกิน
ไม่ผมเชื่อว่าคุณวันเสาร์ก็เยอะเหมือนกันนะขอเสียงคุณวันเสาร์หน่อยครับ นี่ โอ้โห
โอ้โห
เพราะว่า
แหมวางบงกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว นะครับผม
เขาสวิชได้
อ๋อโอเค
ครับผมหนีด้อมแบบเนียนๆตำรวจจับไม่ได้
ครับ ครับก็ไหนๆพี่เจฟมาให้พี่เจฟ แบบว่าฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมก็ ช่วงปลายปีแล้วนะครับผมก็จะมี EP ใหม่มาครับผม ก็ฝากเพลง ยังไม่ออกเกือบพูดแล้ว ฝากเพลง ที่จะปล่อยมาในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
เอ๊
ผมฝากน้องๆ LYKN ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถึงจะเป็นคอนเสิร์ตเขาเองก็ตามนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ฝากพวกผมในพื้นที่
ฝากในคอนเสิร์ตของตัวเองครับ
ครับผม
นี่ไง
ได้
แต่เมื่อกี้ก็เราร้องเพลงของพี่เจไปแล้ว
เราพี่เจฟร้อง
ไม่เราร้องเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพลงเรา
ไม่
ไม่
ร้องเพลงที่เป็นมุกหรือเปล่า โห เป็นเกียรติมาก มันอาจจะ เพราะว่าเราหันหลังให้จอสคริปต์เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ไม่เมื่อกี้เพชรมันแยงตา
เมื่อกี้มาเช็คแล้วนะ
เพชรมันแยงตาพี่เจฟน้องผมสับสนเล็กน้อย
เอาเลย พี่พูดเลย
อะ
พูดเลย
ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้พวกเราร้องเพลงของน้องวิลเลียมไปแล้ว
ครับผม
แล้วทีเนี้ยพวกเราเลยแค่แบบอยากลองร้องเพลงพี่เจฟบ้าง
ถูกต้อง
อยากฟังไหม
แต่ผมว่าตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นความหล่อของพี่เจฟชัด
ต้อง อยากจะ ไปร้องตรง mini stage ด้วยกันไหมครับพี่เจฟ
ๆโอ้โห
หล่อจริงๆ
ให้พี่เจฟนั่งด้วยเหรอ ผมเดิน
เจฟเดินไปรู้สึกไม่อยากเดินตามยังไงไม่รู้
ไม่ได้ ไม่อยากเดินตามพี่เจฟเลย
ครับผม โอ้โหพี่เจฟครับ ผมไปดูเป็นลูกกระจอกได้ยังไงไม่รู้ครับตอนนี้
ครับตามมาตามมา
นี่ตามมาตามมา
โหยิ่งเป็นกระจอกกว่าเดิมอีกพี่ตอนนี้
อย่าถ่ายครับอย่าถ่ายครับอย่าถ่ายครับ
เอาบริการเหรอบริการ
ถ่ายครับอย่าถ่ายครับ
อ่ะก็ ครับผมเหมือนที่บอกว่า พวกเราเนี่ยเป็น
What?
เขาบอกว่าคนที่สวยที่สุดมักจะมาช้าเสมอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
คือต้องบอกก่อนว่าเพลงต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นการบอกใบ้นะฮะคือมันเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
ผมก็ต้องขออนุญาตแต่งตัวเป็น นักแสดงนำร่วม
ก็คือ
ก็คือ เป็น
เป็นทุเรียน
ทุเรียนครับ
เฮ้ย
พี่นัทกำลังจะพัก
เป็นหมูเวลาหมูมา
โอ้โหเป็นขออนุญาตพี่อิงฟ้าวราหะเลยกรุงเทพมหานครก็หึงก็หึงเลยครับผม
โอ้ อันนี้ปกติคอนเสิร์ตนี่เล่นสคริปต์ประมาณ 80% แล้วร้องเพลง 10%
อันนี้พี่แต่ทำสคริปต์เลยพี่
พี่เห็นผมอ่านจอกันหรือเปล่า
ไหลเลย